สวัสดีค่ะ พวงพลอยพาเข้าครัวมาแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแกงเขียวหวานไก่ใส่มะเขือเปราะมะเขือพวงกันเลยค่ะ ก่อนอื่นพลอยฝากกดติดตามช่องสีแดง สีฟ้า สีดำให้พลอยด้วยนะคะ ค่ะ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราทำแกงเขียวหวานไก่นะคะ อันดับแรกเลยเรามาดูกันก่อน ไก่นี่เราใช้เป็นน่องบนนะคะ น่องนะ น่องนะคะ ไม่ใช่สะโพกนะคะ ไปที่ตลาดเราก็เลือกตรงน่องส่วนที่ใหญ่ที่สุดของไก่อะค่ะ แต่ไม่ใช่สะโพกนะคะ แล้วก็เอากระดูกออกให้เรียบร้อยแบบนี้ค่ะ ตรงช่วงหัวเข่าเราจะเอาหรือไม่เอาก็ได้นะคะ แต่ถ้าเอาเขาก็จะเว้นไว้ให้เหมือนที่พลอยให้ดู แต่ถ้าไม่เอาก็จะเป็นอีกชิ้นหนึ่งแบบนี้ค่ะ คือสับเข่าทิ้งไปเลย แล้วเราก็มาหั่นตามแนวยาวก็ได้ แนวขวางก็ได้ตามที่ชอบนะคะ แต่พลอยชอบแนวยาวเวลาผัดเขาจะงอๆนิดนึงน่าทานค่ะ อันนี้มะเขือค่ะ หั่นชิ้นเล็กแช่น้ำเกลือไว้จะได้สีขาวคายยางออกมานะคะ แล้วก็ใบโหระพาค่ะ ไปเก็บที่สวนเหมือนเดิม ใส่ดอกด้วยจะได้หอมๆ แล้วก็ใส่มะเขือพวงนิดหน่อย ใส่มะเขือพวงแล้วก็มะเขือกรอบสองอย่างเลย แล้วก็ไปดูเลยค่ะ ก็จะมีพริกแกงเขียวหวาน 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ ผงปรุงรส 1 ช้อนชา น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็กะทิประมาณ 1 ถ้วยนะคะ อันนี้ไม่ใช่แค่นี้นะ กะทิคือเราต้องค่อยๆเติมไปนะคะ อันนี้ไก่ค่ะพลอยหั่นเรียบร้อยแล้ว สิ่งสำคัญของพลอยนะคะพลอยจะทำไม่เหมือนที่อื่น ก็คือพลอยจะตั้งน้ำไว้ เราลวกไก่ทิ้งก่อน ทำไมต้องลวกไก่ เดี๋ยวทุกคนมาดูกับพลอยนะ เพราะว่าการเราลวกเนื้อสัตว์ก่อนเนี่ย เห็นไหมคะ เวลาเราต้มออกมาเนี่ย เขาจะคายเลือดแล้วก็สิ่งสกปรกออกมา เห็นไหมคะ เขาจะคาวแล้วเราก็ไม่สะอาดด้วย เราเอาไก่มาลวกก่อนสักประมาณ 80% เพื่อให้ไก่เขาสะอาดมากขึ้น พอเดือดอย่างเงี้ยค่ะ คายสิ่งสกปรกออกแล้วเลือดแล้ว เราก็ตักขึ้นมาได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปแกงไปเคี่ยวต่ออีกรอบหนึ่ง ตักขึ้นมาพักไว้ได้เลยค่ะ อันนี้ไก่พลอยหั่นตามแนวยาวนะคะ เวลาลวกเขาก็จะมีความงอๆนิดนึง ไม่ต้องหั่นเล็กมากนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาสุกอ่ะเขาก็จะเล็กเข้าไปอีก หั่นพอดีคำอะค่ะ เพราะตรงส่วนน่องนี่นะคะ จะบอกว่าเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดค่ะ เพื่อนๆนี่ค่ะ ลวกแล้ว อันนี้พลอยใช้ไก่ประมาณ 5 น่องใหญ่ๆนะคะ ใส่กะทิลงไปเลย จริงๆยังไม่ต้องเปิดไฟก็ได้นะคะ ใส่กะทิไปก่อนประมาณถ้วยหนึ่งหรือประมาณ 3 ทัพพี แล้วก็ใส่พริกแกงไปนะคะ 2 ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้จานใหญ่ๆนะคะ จะได้ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ อันนี้พริกแกงนิ่งค่ะ หมายถึงว่าพลอยจะถนัดทำอาหารจานเดียวแต่จานใหญ่นะคะ หมายถึงว่าก็ค่อนข้างจะคงที่กับการปรุง ก็จะปรุงง่ายแล้วก็อร่อยด้วย ทำหม้อใหญ่ๆบางทีเราไม่ถนัดก็จะไม่ค่อยอร่อย ผัดพริกแกงไปเลยค่ะ จะบอกว่าการผัดพริกแกงนี่สำคัญมากๆ เราจะใช้หัวกะทิผัดกับพริกแกงนะคะแกงจะไม่เสียง่าย แล้วอีกอย่างไฟอ่อนที่สุดค่ะ ใช้วงใน แล้วค่อยๆคั่วอย่าหยุดนะคะ จนพริกแกงเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทองแบบนี้เลย แต่อย่าให้ไหม้นะคะ ไม่งั้นพริกแกงจะขมแล้วเปลี่ยนรสไม่อร่อยเลย แล้วเราก็ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ พริกแกงเขียวหวานของพลอยเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นนะ เพราะว่าพลอยจะผัดทุกอย่างก่อนเลย แล้วค่อยๆเติมกะทิลงไป แล้วแกงเขาจะมีความหอม แล้วก็อร่อย แต่ถ้าเกิดเราต้มลงไปเหมือนทั่วๆไปอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่ค่อยหอมมาก แล้วก็บางทีน้ำมันเยอะเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพลอยจะกะน้ำให้พอดี แล้วเราก็เติมหัวกะทิลงไปเหมือนเดิมค่ะ ค่อยๆเติมนะ อันเนี้ยถ้าเกิดเราใส่ไปอะค่ะ แล้วใส่เยอะเกินนะคะ ไขมันของกะทิเขาจะลอยขึ้นมาเป็นแผ่นๆไม่น่าทานเหมือนที่เราเห็นนะคะ เราค่อยๆเติมค่อยๆผัดไป ผัดไปค่ะ ให้น้ำกับ กะทิที่เราเติมเข้าไปนะคะ แล้วเราก็ให้เขาเดือด พอเดือดแล้วเราก็ใส่มะเขือเปราะที่เราหั่นนะคะ เล็กๆพอค่ะ ไม่ต้องใหญ่มาก เพราะว่าจะได้สุกพร้อมกับมะเขือพวง แช่น้ำเกลือไว้จะได้สีขาว อันนี้สำคัญมากเลยนะคะพอจะบอกว่าเมนูมะเขือทุกเมนู เราจะต้องผัดมะเขือก่อน แล้วไม่ต้องหั่นเขาใหญ่เกินไป เพราะว่าเขาจะสุกยาก และจะทำให้อันอื่นไม่พอดี เห็นไหมคะ สิ่งสำคัญมากๆก็คือต้องอบมะเขืออย่างน้อยประมาณ 3 นาที เพื่อให้มะเขือเขาสุกแต่ไม่ต้องเละนะคะ เพราะว่ามะเขือเขาอมความร้อนเดี๋ยวเขาจะเละเกินไป นี่ค่ะ สุกสักประมาณ 80% เราก็เริ่มใส่น้ำปลาไปเลยค่ะ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลครึ่งช้อนโต๊ะ อันนี้จานใหญ่นะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ใส่เยอะนะ แล้วก็ผงปรุงรส 1 ช้อนชา แค่นี้เลยค่ะ เครื่องปรุงมีแค่ 3 อย่างเท่านั้นเลย แล้วเราก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันก่อน อันนี้ไม่ต้องกลัวมะเขือดำนะคะ เพราะว่าเราอบมะเขือสุกแล้ว แล้วเราก็ไม่ต้องให้มะเขือเละมาก เพราะเดี๋ยวเขาจะสุกไปอีก เพราะว่าแกงเขาร้อนนะคะ แล้วเราก็ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ ตอนนี้ขณะนี้นะคะ น้องๆเพื่อนๆก็ลองชิมเลยว่าชอบเค็มประมาณไหนหวานประมาณไหน บางคนเนี่ยก็จะชอบแบบติดหวาน บางคนก็ไม่ชอบหวานมากอะไรเงี้ย แกงเขียวหวานแต่ละบ้านก็จะไม่เหมือนกัน แต่บ้านพลอยก็จะกลมกล่อม ก็ ไม่เค็มไม่หวานจนเกินไป แล้วเราก็ราดกะทิลงไปเลยค่ะ เราอยากได้น้ำแค่ไหนตอนเนี้ยเราสามารถเติมไปเลย บ้านพลอยก็จะไม่ใส่น้ำเยอะค่ะ แต่ถ้าวันไหนเราจะทานกับขนมจีนเราก็น้ำเยอะหน่อย แต่วันนี้เราทานกับข้าวเราก็จะไม่ใส่น้ำเยอะ เราก็ใส่กะทิลงไปเลย ทำไมเราใส่กะทิเยอะสุดท้าย เพราะว่าไม่ต้องให้เขาเดือดนานค่ะ เพราะว่าเดือดนานเหมือนที่พลอยบอก มันจะมีไขมันลอยออกมาไม่น่าทาน มันเป็นน้ำมันแล้วค่ะ แต่อันนี้มันเป็นกะทิ เขาก็จะมีความมันหอมอร่อย หวานๆเค็มๆของกะทิ ใส่ใบโหระพา ใบมะกรูดอ่อนโรยลงไปเลย จะใส่พริกชี้ฟ้าแดงเขียวก็ได้ แต่พอมีพริกขี้หนูสวนเนาะ เก็บมาจากสวนก็ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้นะคะเราก็ผัดให้เข้ากันเลย แต่ถ้าใครอยากน้ำกว่านี้ได้นะคะ แต่พอดีว่าเราทานกับข้าววันนี้เราก็เลยไม่ได้ใส่กะทิเยอะมาก เราก็จะพอดีจานใหญ่ๆจานนึง นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานไหมเอ่ย น่าทานมากๆ แล้วก็หอมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ อยากให้ได้ชิม แล้วพลอยจะบอกว่าแกงเขียวหวานเนี่ยนะ ต้องเอาตรงส่วนน่อง น่องนะคะ น่องใหญ่ๆ ไม่ใช่สะโพก ก็จะเป็นส่วนที่อร่อยที่สุดของไก่เลยพลอยจะบอกให้ ตรงส่วนไหนยังไงก็ไม่อร่อยเท่า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกันเลย น่าทานมากๆ แล้วอร่อยด้วย ทำง่าย การผัดก่อนแล้วเติมกะทิเนี่ยมันทำให้เราทำกับข้าวได้ง่ายขึ้น แล้วเราก็เห็นไหมคะมะเขือค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมสีจะสวยสุกพอดี ไม่เละเกินไป แล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่สุก สุกค่ะ เพราะว่าเขาร้อนโดนอบอยู่ในนั้น ก็จะสุกเข้าไปอีก จะสุกพร้อมมะเขือพวงเลย ตักมาเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชิมกัน คือไก่พลอยก็ไม่ได้หั่นเล็กมากแล้วก็ไม่ใหญ่มากนะคะ เราก็ชิมรวมๆกันเลย ก็คือมะเขือด้วย เนื้อไก่ด้วย ใบโหระพาด้วย ใส่ทุกอย่างลงมาในช้อนเลยค่ะ แล้วเราก็ชิม จะบอกว่าสูตรของพลอยเนี่ยค่อนข้างนิ่งนะคะ เป๊ะ ทุกคนลองเอาไปทำดูนะ จานใหญ่ๆ อร่อย แล้วก็อิ่มแน่นอนค่ะ อร่อยมากๆเลย ฝากติดตามพลอยด้วยนะ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ